นึกแล้วเชียวว่ามันต้องมีอะไร ที่แท้ก็แอบเอาลูกมาเลี้ยงที่โรงงานนี่เอง ถ้าทุกคนรู้เรื่องนี้แกโดนไล่ออกแน่ ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวฉันจะเอาเด็กคนนี้ไปเลี้ยงให้แกเอง ดูสิ แกจะเป็นยังไง
CVM Film.
เอ๊ะ เสียงเด็กที่ไหนอะมีใครได้ยินเหมือนฉันไหม
ฉันก็ได้ยิน
พวกฉันก็ได้ยินเหมือนกัน
แต่เด็กที่โรงงานเราไม่มีนะ แล้วเสียงเด็กมาจากไหน
อ๋อ น่าจะเป็นเสียงโทรศัพท์ฉัน ฉันตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าไว้ สงสัยจะมีคนโทรเข้ามา ฉันขอตัวไปรับก่อนนะ
เยวานะเยวา ก็นึกว่าเสียงเด็กที่ไหน ตัวเองเป็นคนตั้งเสียงเรียกเข้าเองแท้ๆ ลืมจะได้
นั่นสิ ขี้ลืมจริงๆเลยเยวา
นั่นสิ จากตอนแรกที่ฉันง่วงๆอยู่นี่ตื่นเลย
ข้อดีของการมีเพื่อนขี้ลืมก็แบบนี้แหละ
ขี้ลืมเนี่ยนะจะเป็นข้อดี เลิกหาเหตุผลให้เพื่อนตัวเองสักทีเถอะ ยังไงคนขี้ลืมแบบนั้นก็สร้างความน่ารำคาญ ฉันหนวกหู
เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเด็กร้อง ใครเอาเด็กมาที่โรงงาน
อ๋อ พอดีว่าเขา
ไม่ใช่เสียงเด็กที่ไหนหรอกค่ะผู้จัดการยายวานะสิคะ มันลืมโทรศัพท์ไว้ แล้วก็เปิดเสียงดังลั่นเนื้อทองไม่มีสมาธิทำงานเลยค่ะ
หรอ แต่ฉันเห็นเธอนั่งเล่นแต่โทรศัพท์นะ ไม่เห็นจะทำงานเหมือนที่ฟ้องเลย
ก็ใช่สิ เธอเป็นเพื่อนเยวา ก็ต้องเข้าข้างกันเป็นธรรมดา
ไม่เห็นจะเกี่ยวเลย จะเพื่อนหรือไม่ใช่เพื่อน ผิดก็คือผิด เราไม่เข้าข้างอยู่แล้ว
แหม พูดดีกันจังเลยนะ ผู้จัดการคะไอ้พวกนี้มันลุมน้าทองค่ะน้าทองไม่อยากทำงานกับพวกมันแล้ว
โอเค ฉันเข้าใจ
เย้ ผู้จัดการคะ
พวกเธอเนี่ยหยุดใส่ร้ายเนื้อทองเขาได้แล้ว เอาเวลาที่จะมาฟ้องฉันแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆไปทำงานของตัวเองให้มันดีเถอะ เนื้อทอง เดี๋ยวเธอมาช่วยฉันเตรียมงานต้อนรับท่านเจ้าของโรงงานคนใหม่ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ผู้จัดการให้หยกไปช่วยด้วยไหมคะ
ไม่ต้อง แค่เนื้อทองก็พอแล้ว
ได้ยินแล้วใช่ไหมจ๊ะเขาเลือกฉันแค่คนเดียว ไปกันเถอะค่ะผู้จัดการเนื้อทองอยากไปพักในห้องแอร์เย็นๆแล้ว ตรงนี้มันร้อน
ฉันว่าสองคนนั้นแปลกๆนะ ดูสนิทกันเกินกว่าจะเป็นเจ้านายกับลูกน้อง
เขาเดินจูงมือถือแขนกันขนาดนั้น มองจากดาวอังคารยังรู้เลย ว่าสองคนนั้นน่ะ ต้องเป็นจุกกรูจุกกรูกันแน่ๆ
โอ้โอ ไม่ร้องนะลูก หิวเหรอ แม่อยู่นี่แล้ว ค่อยๆกินนะลูก เดี๋ยวสำลัก
กินอะไรคาวๆอะคะ เหมือนกินเด็กทารกเลยค่ะ
อืม ฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกัน อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ
สงสัยจะเป็นกลิ่นจากข้างนอกละมั้งคะ คงไม่ใช่ในโรงงานแล้วหรอก
อืม
เสียงเด็กอีกแล้ว วาเสียงโทรศัพท์แกอีกแล้วเหรอ
เออ ใช่ โทรศัพท์ฉันเองมั้ง เดี๋ยวฉันมานะแป๊บนึง
ทำไมช่วงนี้เยวาทำตัวแปลกๆ หรือว่า เยวามีเรื่องอะไรปิดบังพวกเราอยู่
ไม่หรอกมั้งยายวาก็คงติดธุระจริงๆแหละพวกเราทำงานต่อดีกว่า
อ๋อ ร้องไห้ทำไมคะ หิวเหรอ รอแม่แป๊บนึงนะ
นึกแล้วเชียวว่ามันต้องมีอะไร ที่แท้ก็แอบเอาลูกมาเลี้ยงที่โรงงานนี่เอง ถ้าทุกคนรู้เรื่องนี้แกโดนไล่ออกแน่
หลับสักทีเจ้าดื้อเอ้ย นอนตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่มาหาใหม่
ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวฉันจะเอาเด็กคนนี้ไปเลี้ยงให้แกเอง ดูสิ ถ้าคนอื่นรู้ แกจะเป็นยังไง
ว่า ช่วงนี้แกเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมดูเครียด
ใช่ ช่วงนี้แกดูไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเลยอะ มีอะไรก็บอกพวกเราได้นะ
ที่จริงมันก็มีนั่นแหละ ถ้าฉันบอกแล้ว พวกแกจะโกรธฉันก็ได้นะ
เรื่องอะไรเหรอ แกบอกพวกฉันได้ไหม
ใช่ใช่พวกฉันไม่โกรธหรอก
ฉันเอาลูกมาเลี้ยงที่โรงงาน ฉันขอโทษนะ แต่ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆ นี่พวกแกโกรธฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ ฉันไม่โกรธ เธอเป็นแม่ที่สตรองมากเลยนะ เด็กคนนี้ช่างโชคดีเหลือเกิน
แล้วทำไมแกถึงเอามาเลี้ยงที่โรงงานด้วยล่ะ พ่อของเด็กไปไหน
เขาไปทำงานต่างจังหวัดน่ะ ติดงานด่วน ฉันก็เลยเอามาเลี้ยงที่โรงงาน แต่กลัวว่าจะถูกมองไม่ดี ฉันก็เลยเอาไปแอบไว้
เอาน่าแกไม่ต้องคิดมากนะ เออแล้วตอนนี้หลานอยู่ไหนเหรอ ฉันอยากเห็นหน้าหลานแล้ว
อยู่โซนที่เก็บของ เดี๋ยวฉันพาไป ไป
ดีใจอ่ะ จะได้เห็นหน้าหลานแล้ว
นี่ เจ้าตัวเล็กเขาหลับอยู่ตรงนี้ เบาๆนะ เดี๋ยวเขาตื่น เฮ้ย ลูกฉันหายไปไหน ฉันวางลูกไว้ตรงนี้
แกแน่ใจเหรอว่า
แน่ใจสิ ฉันเอาลูกมาเลี้ยงตรงนี้ประจำ พวกแกช่วยฉันหน่อยสิ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงดี
แกใจเย็นๆก่อนนะวา
ใครเอาลูกมาเลี้ยงที่โรงงาน ผู้จัดการเรียกด่วน
ฉันบอกแล้วใช่ไหม ที่นี่คือโรงงาน ไม่อนุญาตให้ใครเอาลูกมาเลี้ยง
หนูขอโทษค่ะ หนูจำเป็นจริงๆ ที่ต้องเอาลูกมาเลี้ยงที่โรงงานชั่วคราว
จะชั่วคราวหรือถาวรก็ไม่ได้ทั้งนั้น
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำเรื่องเดือดร้อนอะไรเลยนะคะ ทำงานปกติ ไม่ได้กินแรงเพื่อนเหมือนใครบางคน
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ
ทำผิดแล้วยังจะโทษคนอื่นอีก มันน่าไล่ออกให้หมดเลยซะดีมั้ง นี่ถ้าเจ้าของโรงงานคนใหม่เขามาเห็นเข้า จะเป็นยังไง
ก็ไม่เห็นต้องทำอะไร ดีและภูมิใจด้วยซ้ำที่มีพนักงานแบบนี้
เป็นแค่พนักงานโรงงานทำมาเป็นคิดแทนเจ้าของโรงงาน เขาไม่ได้ใจดีถึงขนาดปล่อยให้พนักงานเอาลูกมาเลี้ยงที่โรงงานหรอกนะ
พวกแกคงไม่รู้สถานะตัวเองตอนนี้สินะ ว่าจะโดนไล่ออกลอมล่ออยู่แล้ว
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
คุณชัด
คุณชัด สวัสดีค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมกำลังสั่งสอนพวกพนักงานอยู่นะครับ
พวกนี้แอบเอาเด็กมาเลี้ยงที่โรงงานแล้วค่ะคุณชาร์ตไล่มันออกไปให้หมดเลยนะคะ
คุณไล่ฉันออกไม่ได้หรอกค่ะคุณผู้จัดการ
เป็นแค่พนักงาน กล้าดียังไงมาพูดแบบนี้กับฉัน
เขาไม่ใช่แค่พนักงานหรอกครับ แต่เขาเป็นเจ้าของโรงงานคนใหม่ของที่นี่
เจ้าของโรงงานคนใหม่ คุณต้นข้าวครับผมขอโทษนะครับผมผิดไปแล้ว ผมไม่ได้ตั้งใจจะไล่คุณออกเลยนะครับ
รู้ตัวก็ดี ทีนี้พวกเธอทั้งสองคนก็ออกไปจากโรงงานฉันได้แล้ว โรงงานของฉันไม่ต้อนรับคนใจแคบ ไร้น้ำใจแบบพวกเธอ
ผู้จัดการคะผู้จัดการทำอะไรสักอย่างสิคะ
เฮ้ยฉันจะทำอะไรได้ล่ะ ตัวฉันเองเอาไม่รอดเลย
อ้าวไหนผู้จัดการบอกว่าจะช่วยน้องทองมาตลอดไงคะ
โอ้ยฉันก็พูดอย่างนั้นแหละ ตัวใครตัวมันแล้วกัน
ผู้จัดการ
ฉันขอบใจเธอมากเลยนะต้นข้าว
ต้องเรียกคุณต้นข้าว
คุณต้นข้าว
ไม่ต้องเรียกคุณหรอก ที่ฉันเข้ามาก็เพราะอยากสนิทกับพนักงานในโรงงานฉันนี่แหละ พวกเราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องคิดมาก
ค่ะ
นี่แหละนะความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นสิ่งที่ทำแล้วได้ดี แถมยังทำให้เรารู้สึกสุขใจไปด้วย มองในมุมของเขาแล้วเราจะเป็นสุขไม่เกิดความอิจฉาริษยา
สวัสดีครับ ผมบาสนะครับ อายุ 24 ปี เป็นคนจังหวัดชลบุรีครับ หลักๆก็จะเป็นช่างภาพครับ บทส่วนมากที่ได้รับก็เป็นเสี่ยชัดครับ ประจำอยู่ช่อง Lovely Family TV Lovely Kids Thailand CVM Film แล้วก็ B Kids Smile Film ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ